มื้อนี้ขันก็สิเฮ็ดเมนูผัดหมูกรอบค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่แครอท ใส่เห็ดเหลืองที่ขันเก็บมานี่แหละค่ะ ผักค่ะ มันบ่มีผักคะน้า ขันก็ใส่ผักอันนี้แหละค่ะ ขันก็บ่รู้ว่ามันเป็นผักอิหยังนะคะ นี่ค่ะ เหลือส่ำนี้ล่ะค่ะ ลูกขันเอากินกับอันตำอันแครอทเบิด เหลือ แล้วแฮงว่าขันจ่งไว้ถ้าผัด ว่าแม่มันกรอบดี มันแซ่บว่าซั่น ใส่มีดนี่ ไผแม่มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเด้อค่ะ ขันก็เฮ็ดง่ายๆ นะคะ คันมีหยังขันก็ใส่จั่งซี้นะคะ ซอสเบิดค่ะ มีแต่แนวเบิดเบิด มันหอยก็เบิด
Ja, das ist sehr
มาค่ะ มื้อนี้ขันก็อยู่ห้องเฮ็ดงาน หลังจากที่กินข้าวเฮ็ดกับข้าวมาแล้วเนาะค่ะเนาะ มาปิ้นงานอีกละค่ะ งานใหม่ค่ะ ฝุ่นหลายค่ะงานอันนี้ สิมาเว้าให้ฟังว่าแฟนขันเว้าอีหยัง แฟนขันลาวว่าคันเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ คันเฮ็ดกับข้าวนะแซ่บว่าซั่น ย้องขัน ลาวบ่รู้นะคะว่า มื้อนั้นขันไปซื้อหมูมา หมูติดมันนะคะ เป็นแผ่นใหญ่ๆ มันก็เป็นแผ่น เป็นประมาณนี้ล่ะ แล้วบัดนี้ลาวถามขันว่าซื้อมาหยังว่าซั่นว่า ขันก็เลยว่า ซื้อมาเฮ็ดหมูกรอบ ก็เลยว่าจั่งซี้ ลาวก็งงอะนะคะ ลาวก็บ่เคยเห็นขันเฮ็ดจักเทื่อ ลาวเป็นคนที่บ่ค่อยมักกินหมูติดมัน แล้วก็บ่กินผัก บัดนี้พวกผักพวกหยังก็บ่กินจั่งซี้นะคะ บัดนี้ขันละอยากให้ลาวกินผัก คันสิเฮ็ดเมนูหยังซี้ สิมักให้ลาวกินผักกินหยังนะคะ ลาวเป็นคนที่บ่ค่อยมักกินผักกินหยัง บัดนี้ลาวว่า เออ เฮ็ดแบบนี้ก็แซ่บว่าซั่น <laughs> แซ่บ ตอนแรกกินจานหนึ่ง จานน้อยๆ เอาข้าวน้อยๆ ตักใส่ข้าวน้อยๆ บัดนี้ซิมเบิ่งแล้วแซ่บ ตักอีกสองจาน สามจานค่ะ กิน ดีใจเด้อค่ะ คนเฮ็ดน่ะค่ะ แล้วมีคนกินก็ดีใจ ลาวว่าเธอก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่ คือว่าถ้าเฮ็ดขายคือสิได้ขายอยู่ ซั่นว่า ลาวว่า แต่ว่ามันสิเผ็ดหน่อยนึง ขนาดคันใส่พริกนะคะ พริกน่ะ คันใส่เม็ดหนึ่ง แล้วก็พริกเขียวเม็ดหนึ่งที่แม่ฮักลาวเอามาให้คันนั่นล่ะค่ะ พริกเขียวเม็ดหนึ่ง แล้วก็เม็ดแดงเม็ดหนึ่ง คันก็ว่ามันบ่เผ็ดดอกค่ะ สำหรับคนไทยเฮาน่ะ แต่ว่าสำหรับฝรั่งลาวว่ามันเผ็ดว่าซั่น ออกเผ็ดๆ หน่อยนึงก็ลดปริมาณลงมาอีก สิขายได้อยู่ ลาวว่าจั่งซี้ค่ะ บอกคัน <laughs> หมูกรอบนั่นคันก็ มันก็เหลือสองชิ้นส่ำนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าคันกับลูกชายคนใหญ่ของคันนะคะ มื้อนั้นกินกับหมู ยามมื้อแลงน่ะ กินกับตำแครอทนะคะ กินกับตำแครอทที่เป็นหมูกรอบ ก็แซ่บนะคะ ลูกชายคันก็มักกิน นั่นล่ะค่ะ ลาวก็เลยย้องคันว่าเฮ็ดกับข้าวก็แซ่บอยู่ แต่คือบ่เฮ็ดขายว่าซั่น ขายก็ขายอยู่ข้างหน้าบ้านเฮานี่ตั๊ว บ้านเฮาก็ติดถนนใหญ่ว่าซั่นค่ะ แล้วเฮาก็เปิดขายเป็นหยังว่าซั่น ลาวว่าให้คันนะคะ แล้วมื้อนี้เฮาก็คุยกันเรื่องที่เกี่ยวกับน้องเลออนนะคะ ว่าสิพาน้องเลออนไปตรวจปอด เขาเอิ้นว่าคลินิกโดยตรงอะนะคะ แล้วลาวเข้าไปเบิ่งแล้ว ลาวว่ามันอยู่ในตัวเมือง ตัวเมืองห่างจากบ้านคันไปประมาณ 30 กว่ากิโลนี่ล่ะ แล้วบัดนี้ แต่ว่ามันต้องขอใบ เขาเอิ้นว่าใบ Überweisung หั้นแหมค่ะ เขาเอิ้นว่าอิหยัง ใบหยังน้อเนาะ ภาษาไทยเฮาแหม ใบโอน ใบ นั่นล่ะค่ะ ขอใบ Überweisung อันนั้นล่ะ ใบโอนนะคะ ก็คือให้หมอทางเนี่ยค่ะ เป็นหมอบ้านที่เฮาไปหาหมอรักษาประจำ เป็นหมอเด็กน้อยนะคะ เขียนใบนั่นให้เฮา แล้วก็เซ็นให้เฮานะคะ ว่าเฮายินยอมให้ ว่าให้ไปรักษาต่อจั่งซี้นะคะ ให้ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งซี้นะ นะคะ แล้วเฮาจั่งค่อยเอาลูกเฮาไปรักษาต่อได้จั่งซี้นะคะ คันบ่ซั้นเฮาค่ะบ่ได้ลายเซ็นจากอยู่นี่ เฮาก็ไปบ่ได้นะคะ เฮาต้องขอใบอันนี้เพิ่นไปนะคะ แฟนคันลาวเข้าไปตรวจไปหยังเบิดแล้ว แบบว่าเป็นตั้งแต่ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปตั้งแต่คันมาตั้งแต่แรกๆ แรกๆ ตั้งแต่คันเริ่มเฮ็ดคลิปแรกๆ แต่ปีกายนี่ล่ะเนาะ น้องน่ะสิไอ ที่คันสิเว้าประจำเลยว่าน้องเลออนน่ะสิไอ ไอ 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 แล้วบ่เซาจักเทื่อนั่นน่ะค่ะ เป็นจั่งซั้นล่ะค่ะ เป็นแบบนั้นเลย แล้วก็เพิ่นก็แนะนำให้ ก็มีเพื่อนอยู่นี่เนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดงานนั่นเกี่ยวกับพยาบาลหรืออิหยังซี้นะคะ เพิ่นก็แนะนำบอกว่า คือบ่แบบเอาเด็กน้อยพ่นยาอิหยังซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยได้ไปปรึกษากันกับหมอ แล้วก็เพิ่นก็ให้ยาพ่นมา พ่นเวลา เขาเอิ้นว่าอิหยังอะ เป็นก็พ่น แต่ว่าเวลาน้องบ่เป็นบ่ไอก็ต้องพ่นนะคะ พ่นตลอดเลย แต่ว่าสิเป็นยาคนละโตนะคะ อันหนึ่ง ยาอันหนึ่งสิ เวลาน้องไอ น้องไอคักๆ แล้วมีเสลดมีหยังก็สิเป็นยาอีกตัวหนึ่ง แล้วเวลาน้องแข็งแรงดี บ่ได้ไอคัก บ่ได้ไอนะคะ แล้วก็สิเป็นยาแบบเฮ็ดให้น้องแข็งแรงซี้นะคะ ป้องกันบ่ให้น้องเป็นหลายกว่าเก่าซี้นะคะ ป้องกันที่เขาเอิ้นว่าบ่ให้น้องเป็นปอดอักเสบจั่งซี้นะคะ ก็สิเป็นยาอีกตัวหนึ่งซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ วันนี้แฟนคันก็เลยว่า เนี่ยค่ะ หมู่เพิ่นนั่นล่ะค่ะ แล้วลูกเพิ่นก็เป็นคือกัน ไอแบบนี้ล่ะ แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยแนะนำแฟนคันน่ะว่า คือบ่ไปทางหมอเด็กน้อยเบิ่งว่าไปตรวจปอดลูกเฮาเบิ่งเปียงว่า เผื่อเทื่อเพิ่นมีแบบเครื่องซ่อยอิหยังอีกจั่งซี้นะคะ ย้านแบบลูกเฮาเป็นบ่ดีกับปอดนั่นนะคะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยมาเว้าสู่ฟังนะคะ บางเทื่อคันอาจสิเฮ็ดงานไปพร้อม แล้วก็คุยกันไปพร้อมเนาะค่ะ ก็คงสิบ่ว่ากันเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ คลิปนี้คันก็ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ คันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ